เดี๋ยวมันดีมากเลย
อืม
ให้คุยกับคนผู้ชมหน่อยค่ะ
ชอบมาก Oh my god Day four แล้วนะคะ
อุ้ยสี่แล้วเหรอ
ใช่ไหม
สาม
สี่แล้ว
สาม
เรามาตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม Day four แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไป ตลาดนะคะ ดูชุดไปตลาดก่อน ชุดไปตลาดค่ะ ใส่บูทค่ะ ว้าว เข้าใจใช่ปะ เดี๋ยวกำลังจะไปตลาดกัวจังนะคะ ดูชุดแต่ละคนไปตลาดกัวจัง
พี่เนแค่ชุดไปตลาด
อากาศดีจัง
ได้อยู่หมายถึงว่าแบบ
แต่ก็วันนี้เก็บของเมื่อวาน อากาศดีมาก มาแล้ว
เอามา 떡볶이만
แต่เล็บสวยนะ ดีที่ทำเล็บ ทำเล็บปลอม
ร้อนมาก เขาลืมเคี้ยวแล้วว่า
คือคุณแม่คะอารมณ์ดีมากแบบร้องเพลง
อันนี้คืออะไร
เลิศ เดี๋ยวเราลองทานนะคะอุ้ยอันนี้ดูดีมากเลยอ่ะ
เคี้ยวดีมากเลย
อืม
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 จิ้มซอสต๊อกอ่ะ
อะไร อร่อย ขอกล้องหน่อยดิ ซุปดีมาก อันนี้ใช้มือหรือว่าใช้อะไรอ่ะ อือหือ อร่อยอ่ะ
นี่
อืมอร่อยมาก ไอเบสกินแยกเหรอ
อร่อย
คือคีบกินเลย
อืม
แล้วเราจิ้มยังไง
อันเนี้ยจิ้มแล้วพี่เนทก็เอาถ้วยอะรองเพราะว่ามันจะ
โอเค โอเคค่ะ
อืมแล้วมันก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำอร่อย ไม่ค่ะเนี่ย แต่ไส้มันอร่อย
อือหือ
ไส้อร่อย
ทุกคนดูไส้มัน อืม
เนี่ย ไส้อร่อย
อร่อยอ่ะ ครั้งแรกที่มาตลาด เราเราสั่งฮอนหมกอีกได้ไหมอ่ะ
อืม
อันนี้กินคนละกี่ชิ้นอะ
ไม่ได้นับเหมือนกันกินไปเลย
กินไปกี่ชิ้นละ
จะกินไปสอง
อ๋อ ทุกคนมันอร่อยมากเลยอะเปิดประสบการณ์มาก นี่ก็แบบเดี๋ยวจะย้ายร้านเพราะว่าจะได้กินได้หลายๆร้านนะคะ สั่งแบบทีละน้อยเนาะ จุบเลิกคิ้วหน่อยดิ อันนี้เราเดินมาแล้วอะ
ใช่ มันจะมีคุณป้า Netflix เลย
เมื่อกี้กินแล้วเป็นไงบ้างคะ อร่อยนะ
อร่อย
เรารู้สึกสดๆอืมเดี๋ยวเราไปย้ายร้านค่ะ
เกี๊ยวอร่อย
ในขณะที่เบสกินร้านเดิมก่อนนะคะ
ย้ายต่อ ย้ายต่อ เอาเปล่า
มาซื้อน้ำปั่นนะคะ มาซามิดา
ไม่เห็นปะ
มึงหรือว่าร้านเนี้ยเขาไม่เปิดวันอาทิตย์หรือเปล่า
มีสิทธิ์นะหลายร้านไม่เปิดวันอาทิตย์ปะวะ
พอดีวันนี้มันมาวันอาทิตย์อะก็เลยแบบว่าร้านอาหารมันก็ปิดเยอะๆมากแล้วอาทิตย์วีคที่สี่อะร้าน Netflix ก็ปิด ก็เลยเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ หายหิวยัง
หืม
หายหิวยัง
เฉย แล้วพี่นิกกี้ต้องทำตามมัน
ชีส ไปไหน
เดินวน สนุปปี้หมดเลยเนาะ
ก็เห็นตรงบ้านนั้นก็เป็นสนุปปี้
อ๋อเออ เอาเฟรมนะ
ของ ดี ไอ วาย ส่วนใหญ่อุ้ยชุดน้องหมาอีกแล้วว่า
อันนี้คืออะไรวะสบู่ล้างมือ
รัก
พี่มันรักหมาเวอร์
드릴게요.
สติกเกอร์ สติกเกอร์ ไม่รู้เรื่อง
มันคือช็อกโกแลตอยู่แล้ว
ไม่ค่ะพี่เบสฟังสินะ
นี
มุมนี้มันไม่ใช่มุมที่ใช่
่ นั่นแหละยก อันนี้สวยอันนี้สวย เออ ยกขาเออ
เหมือนแบบไซคลิงอ่ะมันจะแบบโดน
อุ้ย แล้วกูต้องแบบเตอเตอ อากาศเย็นมากแต่ว่าไม่ท้อนะคะไม่ท้อต่อส้นสูงด้วยค่ะ
เย็นนะจริงๆแล้ว
เออสวยนะมุกอะ
กลัวไหมยังกลัวมันขาดอยู่เลย
มึงดูกระทรวงไอ้นี่มากไปวะกระทรวงแรงเงา เนี่ยน่ะหรอนนภา
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
มันเป็นอีนกอ๋ออีนี่ใช่ไหม
ใช่มันเป็นอีโนกมึง
หน้าตามันอีนกจริง
มึงมึงลองพูดบอกว่าพี่ตาเร็ว
พี่ตา
<laughs> หนูรักพี่ตานะคะ
อยู่ข้าง
นกอยู่ข้างพี่ตานะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือพี่ตา
น้องๆค่ะ
แล้วพี่เบย์เป็นใครอ่ะ
พี่เบสคือนกนภา
เดินหน้าบานมาชนะ
ที่แบบว่าโยนไดร์เป่าผมไปแล้วช็อตบอ
ฉันไฟช็อตอ๋อจะเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย
จะเอาตรงนู้นก่อนหรือว่าจะไปตรงนี้เลย
พี่นิกให้เป็นโนหน่อย
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
มันสบายพี่นิกมาดูตรงนี้พี่นิก เหมือนผัวเมียกันอยู่
ผัวเมีย
เหมือนผัวเมียกันอยู่นะ
คนไหนผัวคนไหนเมียคะวันเนี้ย
ดูต้มหูมันก็รู้ว่าใครผัวใครเมีย
ผัวค่ะ
ต่างหูตะโกนได้นะคะตะโกนว่า
เมีย
ตอนนี้เราอยู่ที่โซดีไซน์นะคะ มีคนทำการบ้านอยู่ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
พวกเราอ่ะเอาหลังพิงนี่กันอยู่ค่ะสบายมากเลย
พี่เบนมาสบายนะถ้าพี่เบนไม่หลัง
แต่ว่าต้นมันนี่
ทุกคนมีความแบบ อยากมาเลยอ่ะเห็นรูปเห็นอะไร
แต่ว่าถุงเท้าเราไม่มีซิลิโคนนะ
ไม่มีซิลิโคนเหรอ อืมเอ้ยดูดีเนาะเฮ้ยมิ้น นี่เหมือนของกูเลยอ่ะแต่ว่าเขามีพู่อ่ะ
ไปรัสเซียได้เลย
สวยเนาะ
คนคนเนี่ย
เออร้านนี้สวยนะจริงๆมันนิ่มมากนิ่มแบบ
ทุกคนเสื้อผ้ามันดีมากเลยโดยเฉพาะตัวนี้ คือเหมือนของนิกเลยแต่ไม่มีพู่เนี่ยนี่สวยอะ
ให้คุยกับคนผู้ชมหน่อยค่ะ
เสื้อผ้าเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ราคาถูกมาก
อันนี้ทำมาเป็นบล็อก
รับการ์ดนะสรุปเขารับการ์ดแก แต่ว่ามันจะมีราคาการ์ดด้วยมันอาจจะเสีย service ใช่เขาไม่ได้แค่ cash นะ
อ้าวเหรอ เออจริงด้วยมันแพงกว่า
เออแพงอยู่แพงแค่สามสิบบาท เลิศ ทั้งหมดประมาณห้าชั้นเนาะ
อืมไม่ค่อยมีอะไรอะร้าน
ก็ผู้หญิงก็จะมีสองชั้นล่างแรก หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นสองแทบไม่มีอะไรเลย
เออชั้นสองก็จะเป็นแบบออกแนวเด็ก
อืม
ชั้นสามนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ไง ก็คือรีบรีบทำเวลามากปลาไหลรออยู่
อ่ะได้กางเกงนะ mission อีจุก complete
ได้
กินข้าวเลยบ้างหรือว่าจะเดินอะไรอีกไหมตรงนี้
ไปเลย
ไม่
ไปกินข้าวหิว
ได้อะไรมาคะ
ได้กางเกงมา
ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละหมื่นแต่ว่าเจอก่อนหน้านี้ตัวละห้าพันเฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละเจ็ดพันห้าก็ยังถูกอยู่
เพราะว่าคู่ไก่มินใช่ปะ
ไม่
ซื้อสองตัว
ซื้อสองตัวก็ราคาเท่ากัน
ใช่
เท่าหรอ
มันไม่ลดใช่ น่าจะไหวเมื่อวานเราเดินได้
ไม่ไกล
มึงเมื่อวานเราเดินจ้ะ
เมื่อวานเราเดินจากอีฮวาไปยอนเซค่ะ
ไม่ก่อนหน้านั้นก่อนจะไปชองเคียวชอน เราเดินจากอีกถนนหนึ่งไปอีกสองถนนค่ะทำได้พวกเรา
กูว่ากินกูว่าเดินได้
พวกเราทำได้แต่ดูอีเบสด้วย
ใช่ตอนนี้แค่อยากกิน peach tea
ได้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 
lemon tea some tea หรือว่ากูอาจจะมีช่วงที่แบบหลับแล้วก็แบบได้ยินบ้างแต่ว่าไม่ได้ตลอดเวลา
เธอกลเสียงเป็นยังไงหรอ
เป็นแบบเสียงมันหายใจดังอ่ะ เออ เออ
สู้เบสก็ไม่ได้ลมหายใจเดียวเท่านั้น
เราคือกันค่ะว่า
เบสลมหายใจเดียว อย่างเงี้ย
เรารู้เรารู้ตัวมันเหมือน
หายใจไม่ออกเออ
หายใจลึกอ่ะแบบ
เออแต่ฉันไม่กลใช่ป่ะ
จังหวะนิดนึง ไม่กด เมื่อคืนอะกูตกบันไดอ่ะมึงรู้สึกว่า กูมีกูมีจังหวะที่ตกบันไดอ่ะแบบกำลังจะหลับมันกระตกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ล่วงตกตึกล่วงตกตึก
กูมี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 
ใช่ใช่
ภาวะอะไรซัมติงอะที่เขามี
มันกังวลมันเครียดถ้าฝันแบบนั้นอะ
อืม
ได้อุ้ยร้านนี้ก็ดูดี
ตอนนี้เราอยู่ย่านไหนนะคะอับกูจองโรเดียว
เออ อาปูจอง
หิวแล้วนะคะ
หิวแล้ว สามร้อยห้าสิบกรัม
ไม่ใช่ เฟส ไอตัว วอนนี่ไงเอออันเนี้ยคือเอามา
เออเขาให้คนละตัวเลย
กินหมดไหมเนี่ย
นั่นดิสี่สี่ สี่คนสี่ตัว มาทัน
ก็ต้องหิวไหม
เนี่ยตัดแล้ว เกลืออย่างเดียว
จิ้มกับอะไร
อืม
มันเด้งอ่ะ
อืม
อืม
อร่อย มีใครปล่อยปลาไหลไหมคะ เบสงงปล่อยปลาไหลเลย
เกือบรู้สึกผิดแล้ว
อื มันเป็นยังไง
อร่อยเนื้อมันเด้งอ่ะ
อร่อย จิ้มซอสอะยิ่งอร่อยอ่ะ อืม ปกติไม่กินนะ กินอิ่มแล้วนะคะปวดท้องอิ่มจนปวดท้องเลยอ่ะอันเนี้ยแน่นมากอ่ะ มินยังไม่หมดอะค่ะยังไม่หยุด มินยังหิวอยู่
ไม่ได้หิวแต่คือไม่ไม่ได้แน่นขนาดนั้น
ไม่ได้อิ่มค่ะ ลอนดอน
ลอนดอนเบเกิล
อ๋อตึกนี้สวย ชอบมาก
พี่นิกกินกระเทียมไปแล้วพี่นิกเราเผ็ดอ่ะ
เผ็ดมากอ่ะ
มาเราเรื่องผีได้นะ Do you like ghost กว่าจูด แต่จูดพี่นิกจะไม่ต้องลากกระเป๋าตูเลงตูเลงแล้วนะ
อยู่น่าจะชอบจูดมากกว่า
มีรถมารับถึง airport
ทุกคนถนนนี้ดีมากเลย สงบ ย่านอะไรนะโจ
ยานลอนดอนเบเกิล
ตอนตอนไปตัดต่อใส่นาฬิกาให้ด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
ยานลอนดอนเบเกิล
ย่านนี้ดีมากเลยว่ะย่านนี้คือดีมากหรูหรามาก
แต่ละคัน
เออ รถ
ความทองลอยนะ
มึงมึง เรนจ์โรเวอร์ก็หนักอยู่นะ
เพื่อนเบสหน่อยไหม
เอาเลยเขาโสดทั้งคู่ พี่นิกต้องได้แล้ว ไม่มีแล้วคิวกระเป๋าสามสิบโล
ว้าว จัด display ดีมาก
มันแพง โอเค
หอมไหม หอมไหม
กินแพง
มันขวดละเท่าไหร่อ่ะห้าหก สั่งอะไรไปอ่ะ
สองคนนี้สั่ง
มิ้น
ฮะ
แว่นนันนั้นน่ะ
เออมีเหรอ
มี
เอา
อยากได้เหมือนกันนะ
ชาเขียวไม่เข้มแต่นมอร่อย มันเหมือนกินไอติมอ่ะ
เออ
เหมือนกินไอติม
มันกินไอติม
อืมเหมือนกินไอติม
ดำๆคืออะไรอ่ะ
ครีมชาเขียว
เด็กแก๊งผู้ไม่มีความย่อท้อในการมาหา London British Bagel
ที่มีคนเป๊ะป่ะ
อะไรนะ
คนเป๊ะป่ะ
นี่มันย่านคนสวยอะ
รอคิว
อยู่ตอนนี้จริงๆก็เย็นๆแล้วอะ ไปทางไหน
โอ้โหมึงดูรถดิ
มึงมึงอันนี้ที่ที่ถ่ายเป็นเอาวะ
เราเปลี่ยนชุดไหม
แต่ไอแกลเลอเรียไม่ได้อยู่อันนี้ชั้นเจ็ดใช่ปะ
ไม่ใช่ เป็นแกลเลอเรียแบบ
อยู่ห้างแกลเลอเรียนะคะแต่ว่ามันมีสองตึก
ชื่อเดียวกัน
ใช่มันมี West and East
แต่ว่ามันมีแบบ
แต่ตึกเนี้ยจะมีแบบพวกอาหารมีแบบไม่ใช่ high brand เหมือนตึกนู้นอะดุย
เราสี่คนพอดี
แต่ว่ากล้วยมันแอบฝาดนิดนึง
อร่อยปะจ๊ะ
ใช้ได้
น้ำส้มค่ะ
มึงกินมะ
เป็นไง
แล้วก็ทาร์ตไข่นะคะ
เฮ้ยขอช้อนหน่อยเอาช้อนไม่ได้เหรอ
อันนี้เราไปไหนต่อ
กาโลสุกิวอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบที่สองของทริปนะคะ เราจะมากินข้าว เมื่อกี้ออกไปโอลิฟยังมา ได้อะไรมาบ้าง ได้เยอะสุดตั้งแต่อยู่นี้มา
บิลใหญ่สุด
<laughs>
เหลือเงินแค่ร้อยกว่าเหรียญ
ไม่เป็นไร กูหมดแล้วค่ะเหลือสองพันวอนค่ะ ตอนนี้เงินสด ตอนนี้หนาวประมาณ สิบสอง องศาทุกคน แล้วดูชุดนี้ กำลังโกงอากาศอยู่ จะบอกว่ามันไม่หนาวก็ไม่ได้ เพราะมันหนาว กาโรสกิลตอนกลางคืนนะคะ พรีเมียมเบเกอรี่ด้วยนะ เธอ อันนี้ดูดีมากเลยอ่ะ ดูน่ากิน ฉันอยากจะบ้าตาย ฉันอยากจะบ้าตาย มันดูดีมาก แล้วก็ได้ครัวซองมาก
ไม่คนเนี้ยแบบทรงขัง
ดูเป็นญี่ปุ่น
เราก็ว่าแบบทรงขังเลย แบบผีเสื้อห้องฉัน
나비 보러 갈래?
ร้านชื่ออะไร
ชินซาจอน
ชินซาจอน
S I N เออ
ซินอะ
นี่นะ ที่คนสั่งเยอะอะมันก็จะมีชีส potato กับ
Honey, one,
เออ
สั่งเป็นแก้ว
อ๋อ four
four, yeah,
Yeah
อ่าฮะ
one,
and this
right, 노른자,
and this
yes.
Yes.
Rice wine,
อ่าฮะ
막걸리,
มักกะลี
มักกะลี
ฮันนี่มักกะลี
신선한 one.
อือฮึวัน
มันมีมักกะลีหลายแบบแล้ว
ไม่มี
ขอถ่ายให้ได้ปะ
ได้สิคะ
เพราะว่าจะได้ถ่ายมา
อะไรก่อนหนึ่ง อะไรก่อนหนึ่ง
เขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งมา
โอเคแล้วปะ ถ่ายรูปรวมอีกรอบ
ได้
มึง ตอนมึงสองคนอยู่ในเฟรมอ่ะผู้สร้างอยู่นะ
พักผู้สร้าง
ผู้สร้าง
อินจัน สุดยอด นี่แหละที่ตามหา
โอ้ my god ว้าว
กรอบมาก
เป็นไง
ซาซ่าหวานหวานนิดนึง
หวานหวาน คนคนให้น้ำผึ้งมันขึ้นมา
ในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ที่กินแอลกอฮอล์
มันดีมากเลยนะ
รส อร่อยนะ
มันคือแบบสุดยอด พี่เบนขอตะเกียบ
มึงมองอันเดียวกับกูเลย จะกลับแล้วนะคะ จะหมดแล้วสำหรับ Day four นะคะ ฉันต้องเดินรีบวิ่ง อาหารอร่อยไหมคะ
ไม่คุยค่ะ
อาหารอร่อยไหมคะ ทุกคนหนาวอะเก้าองศานะคะ แต่ว่านิกต้องทำตัวเหมือนไม่หนาวเพราะว่าประเทศไทยไม่มีอากาศแบบนี้ ไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ ขอจบ Day four เพียงเท่านี้ อาหารอร่อยมากเลยค่ะทุกคน